เรื่องราวของผมมันก็ได้เกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่ช่วงม.ปลายนะครับคือตอนนั้นน่ะผมรู้แล้วว่าถ้าผมเรียนจบม.ปลายแล้วอ่ะเป็นไปได้อ่ะผมอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศหรืออยากไปอยู่ต่างประเทศมากครับเพราะอนาคตที่ดีกว่านะครับผมด้วยต้องเท้าความไปว่าตอนที่ปี 40 นะครับวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับคือต้องบอกว่าทำให้เศรษฐกิจไทยนะครับและก็เศรษฐกิจเอเชียนี่คือล่มไปเป็นแถบๆนะครับโดยที่ครอบครัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนพิษเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่เคยเป็นครอบครัวคนชั้นกลางก็คือมีอยู่มีกินทั่วไปนะครับผมคือเจอพิษเศรษฐกิจต้มยำกุ้งมานี่คือก็ล้มไม่เป็นท่าครับดังนั้นชีวิตผมช่วงม.ปลายก็จะค่อนข้างลำบากใช่ไหมครับหลังจากนั้นผมก็จะมองหาตลอดว่าผมจะมีช่องทางไหนบ้างนะครับที่ถ้าผมสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ผมจะทำครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าผมเรียนจบม.ปลายแล้วผมจะมาทำงานต่างประเทศและสิ่งที่ผมจะทำได้ตอนนั้นก็คือทำยังไงก็ได้ที่จะไปต่างประเทศครับผมและนี่ก็คือเป็นต้นเหตุที่ผมเริ่มค้นหาช่องทางนะครับโดยคุยกับชาวต่างชาตินะครับโดยช่วงนั้นนะครับที่เป็นยุคของการแชทแบบ MSN นะครับซึ่งเป็นยุคที่ฮิตมากๆในการคุยไม่ว่าจะเป็นกับชาวไทยเองหรือว่าชาวต่างชาติเองใช่ไหมครับช่วงนั้นผมก็จะติดต่อชาวต่างชาติโดยเข้าไปหาทางเว็บไซต์นะครับว่ามีอีเมลของชาวต่างชาติที่เขาทิ้งเอาไว้หรือเปล่าเพื่อที่เขาต้องการกำลังหาคู่อยู่โดยเฉพาะเป็นคู่คนไทยอะไรเงี้ยผมก็จะเอามาแล้วก็ add มาทาง MSN แล้วก็ทักไปเงี้ยครับก็ทำมาค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวจนมาณวันหนึ่งครับผมคุยมาเรื่อยๆผมก็จะได้มาเจอกับชาวอเมริกันคนหนึ่งครับซึ่งในโปรไฟล์ของเขาจะเป็นหนุ่มใหญ่วัยกลางคนอายุราวๆ40 ต้นๆนะครับผมและเขาเองพอได้คุยก็รู้สึกว่ามันจะถูกชะตาแล้วก็ชอบพอกับผมครับเขาก็บอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่มาพำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยและตอนนั้นเองเขาก็ได้อยู่ที่เชียงใหม่ครับเขาบอกว่าเขาซื้อคอนโดไว้ที่เชียงใหม่แล้วเขาก็อยู่ที่เชียงใหม่แล้วผมก็เริ่มมีอนาคตสดใสมองเห็นช่องทางว่าเนี่ยถ้ารู้สึกคุยกับคนนี้ถูกชะตาแล้วเขาถูกชะตาเราเนี่ยโอกาสต้องได้ไปต่างประเทศแน่ๆเลยใช่ไหมครับใช่แล้วครับผมคิดแบบนั้นเหมือนกันดังนั้นผมก็เลย keep contact คุยกับอีตานี่มาตลอดครับซึ่งอีตานี่ครับผมจะให้เขาชื่อว่าจอห์นแล้วกันนะครับคือจอห์นเป็นคนที่พูดจาดีนะครับพูดจาน่ารักสไตล์ผู้ใหญ่ซึ่งผมในวัย18ผมก็ค่อนข้างยังเรียกว่าเป็นเด็กจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวใช่ไหมครับดังนั้นผมก็จะยังมีความอาจจะง้องแงงอยู่บ้างแต่ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะเอาเราอยู่ดังนั้นผมรู้สึกว่าคุยกับคนนี้แล้วมันโอเคไปกันได้อบอุ่นอ่ะได้เราก็เลยมีการคุยกันมาสักพักครับจนมาถึงวันหนึ่งมันที่มันเป็นช่วงจอนรู้สึกว่าจอนเนี่ยอยากจะเจอผมละคือคุยมาแล้วสักพักนี่คือต้องเจอเด็กคนนี้ให้ได้จอนก็เลยเสนอกับผมว่าเอ้ยเธอมาเจอฉันที่เชียงใหม่ไหมเพราะว่าฉันมีคอนโดที่เชียงใหม่สามารถมาพักด้วยกันได้หรือว่ามาเจอกันเนี่ยมันจะสะดวกในการนัดเจอกันในการไปเที่ยวกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยผมยังเป็นเด็กใช่ไหมครับดังนั้นเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยผมก็ยังไม่พร้อมใช่ไหมครับคือ ถ้าจะไปพึ่งครอบครัวตอนนั้นผมก็ไม่ได้หวังพึ่งครอบครัวแล้วผมมีแต่จะช่วยครอบครัวหาทางออกว่าจะทำยังไงให้ครอบครัวดีขึ้นใช่ไหมครับผมก็เลยไม่คิดที่จะไปขอเงินกับครอบครัวแล้วในเรื่องการค่าใช้จ่ายต่างๆที่ผมจะออกไปเที่ยวหรือพบเจอกับใครสักคนนอกสถานที่แบบนี้ครับผมก็เลยได้บอกจอนไปตรงๆว่าคือตอนนั้นผมไม่พร้อมเรื่องเงินถ้าจอนต้องการจะเจอผมจริงๆก็ขอให้จอนเป็นคนช่วยออกเงินให้ผมได้ไหมจอนก็ไม่ลังเลใจที่จะตอบรับในคำขอนี้ครับดังนั้นจอนก็เลยได้โอนเงินมาให้ผมเป็นจำนวนเงิน 1,500 บาทครับซึ่งณสมัยนั้นคือ 1,500 บาทก็เป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะสำหรับเด็กคนหนึ่งเลยครับสามารถใช้ในการซื้อตั๋วรถบัสไปกลับได้สบายเลยนะครับผมแล้วก็มีเหลือใช้อีกประมาณ 400-500 ในการท่องเที่ยวได้เลยนะครับผมในสมัยนั้นผมก็ถือว่าตื่นเต้นแล้วต้องบอกว่าเป็นเงินก้อนแรกที่ผมได้จากคนแปลกหน้านะครับเพราะปกติผมก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับตอนนั้นแล้วก็เลยไปบอกแม่ครับบอกทางบ้านว่าคือตอนนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวนะครับที่ต่างจังหวัดเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ที่เชียงใหม่ก็เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนที่นู่นแม่ก็มองว่าเราโตแล้วเราอายุ18แล้วก็คงสามารถดูแลตัวเองได้แล้วอย่างเราก็เป็นผู้ชายเราไม่ใช่ผู้หญิงก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะโดนคุกคามการใช้กำลังคือมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันก็จะมีโอกาสน้อยกว่าที่ผู้หญิงจะโดนใช่ไหมครับและพอถึงวันนัดที่ผมต้องไปผมก็ออกเดินทางครับโดยรถบัสครับผมก็ไปที่บขส.แล้วก็นั่งรถบัสสายตรงจากอีสานขึ้นไปที่เชียงใหม่เลยครับผมแต่ก่อนที่จะไปถึงเชียงใหม่ใช่ไหมครับผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าผมมีความลังเลใจอยู่ว่าผมจะเจอคนคนนี้ด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่ซึ่งข่าวตอนนู้นมันก็จะมีข่าวการแบบว่ามีการหลอกลวงล่อลวงคนต่างๆใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็แอบกลัวอยู่ดังนั้นผมก็เลยมีแผน2เอาไว้คือณตอนนั้นผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับที่เขาไปเรียนที่มหาลัยที่เชียงใหม่พอดีซึ่งเพื่อนคนนี้เขามีอายุมากกว่าผมปีนึงดังนั้นผมอยู่ม.6 เขาก็จะอยู่ปี1ครับเขาเพิ่งจะไปเรียนที่เชียงใหม่ผมก็เลยได้ทำการติดต่อไว้ครับว่าโอเคถ้าเราไปเชียงใหม่ช่วยดูแลเราด้วยนะเราอาจจะให้มีการมารับมาส่งเพราะว่าเรามีการนัดคุยกับคนคนหนึ่งเอาไว้ที่เชียงใหม่เขาก็ตอบตกลงทันทีครับไม่ได้อิดออดใจอะไรเพราะคนคนนั้นเขาคือกิ๊กเก่าของผมนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเล่าเรื่องคนนี้ให้ฟังนะผมสมมุตินะครับว่าเขาชื่อว่าบอยแล้วกัน บอยนี่คือเป็นเพื่อนนะครับของรุ่นพี่นะครับที่เป็นเกย์ด้วยกันนะครับผมจะมีเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นเกย์ใช่ไหมครับแล้วบอยก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของผมแล้ววันหนึ่งตอนที่บอยก่อนที่จะมาเรียนต่อที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับเขาก็เป็นคนจังหวัดเดียวกันกับผมแต่เขาจะอายุมากกว่าผมปีนึงเขาอยู่ม.6 ผมอยู่ม.5 แล้วทีนี้เขาก็มาเที่ยวกับเพื่อนของผมแล้วก็ทำความรู้จักกันผ่านเพื่อนหลังจากนั้นผมกับบอยก็มีการคุยกันมาเรื่อยแล้วถูกคอกันก็ชอบพอกันนะครับจากเพื่อนก็เริ่มคุยกันมากขึ้นแล้วก็กลายเป็น สถานะเหมือนคนรู้ใจครับผมแล้วทีเนี้ยเราก็แอบกุ๊กกิ๊กกันไปสักพักนะครับโดยที่เพื่อนรุ่นพี่ของผมเองก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเราจะคุยกันหลังไมค์มากกว่ามันก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่ถึงขั้นว่าบอยมานอนที่บ้านผมเลยนะครับเพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าพ่อแม่ไปงานเลี้ยงของญาติอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมก็เลยได้นัดบอยมานอนที่บ้านแต่วันนั้นเองผมกับบอยก็ได้นะครับลองนอนคุยกันแล้วก็ศึกษาแบบอะไรกันให้มากขึ้นกว่านั้นโดยการต้องบอกว่าผมตอนนั้นกับบอยก็ยังเป็นเด็กกันทั้งคู่ครับคือก็มีการจับจับลูบๆคลำๆถึงขั้นจับอวัยวะ <laughs> ส่วนนั้นนะครับผมคือแต่เราทั้งสองคนไม่กล้าทำอะไรเกินเลยมากไปกว่านั้นครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความเขินด้วยความเป็นเด็กแล้วก็ด้วยความเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับดังนั้นเราก็จะจบกันแค่ตรงที่เรามีการจับกันแล้วก็กอดกันแค่นั้นครับผมแล้วทีเนี้ยนี่แหละครับคือเรื่องของบอยแล้วหลังจากนั้นพอบอยเรียนจบม.6 ใช่ไหมครับบอยก็ได้ย้ายมาจากที่จังหวัดเดียวกันกับผมมาที่เชียงใหม่นะครับเพื่อที่จะมาเรียนต่อที่จังหวัดเชียงใหม่ครับดังนั้นเมื่อระยะทางมันไกลห่างกันมากขึ้นนะครับเวลาผ่านไปเราก็คุยกันน้อยลงนะครับเพราะสมัยนั้นนะครับมันก็จะเป็นแค่โทรศัพท์ที่ไม่ได้มีแอปพลิเคชันอะไรใช่ไหมครับคือถ้าคิดถึงใครสักคนก็มีแค่ส่งข้อความหรือว่าจะเป็นโทรหากันอะไรแบบนี้ครับดังนั้นพวกเราก็เริ่มห่างกันจากความห่างคุยกันไปเรื่อยคุยไปคุยมามันเป็นกลายรู้สึกกลายเป็นว่าความรู้สึกดีๆที่เหมือนแบบจะพิเศษกลับกลายเป็นว่ามันเป็นความรู้สึกดีแล้วก็กลับเข้ามาเป็นโหมดของเพื่อนเหมือนเดิมครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคเขาคนนี้คงไม่ใช่แฟนเราในอนาคตแล้วล่ะเราก็มาคุยกันเป็นแบบลักษณะเพื่อนดีกว่าแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันครับนั่นแหละครับคือบอย กลับมาที่เชียงใหม่ต่อนะครับพอผมไปถึงที่บขส.ผมก็ได้นัดแนะกับบอยว่าจะไปถึงณเวลาเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ให้บอยมารับครับตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดผมจะไปถึงที่นู่นราวๆช่วงเย็น6 โมงถึงทุ่มหนึ่งครับเพราะว่ามันรู้สึกว่ามืดแล้วแล้วบอยก็มารับผมตามนัดครับพอได้เจอหน้าบอยเราก็ทักทายกันตามภาษาปกติคุ้นเคยครับผมแล้วผมก็บอกบอยว่าตอนเนี้ยได้นัดฝรั่งคนหนึ่งนะซึ่งเขาอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่แล้วเขาก็อยู่คอนโดตึกนี้ผมก็ได้บอกบอยไปซึ่งบอยก็รู้ดีเพราะว่าบอยก็เริ่มคุ้นชินกับจังหวัดเชียงใหม่แล้วใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไปส่งผมตามที่ผมได้บอกเอาไว้แต่ผมก็ได้แบบว่าใส่ไฟบอยไว้นิดนึงนะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือว่าเรารู้สึกไม่สบายใจเดี๋ยวเราจะโทรหรือว่าเทคหาบอยนะแล้วบอยก็ตอบโอเคได้เลยเพราะว่าบอยก็ไม่ได้อยู่ไกลมากจากตึกตรงนั้นก็คือสะดวกที่จะมารับอยู่ ทีเนี้ยพอมาถึงตึกแล้วใช่ไหมครับผมก็มีการโทรหานะครับอีตาจรนะครับเขาก็โอเคบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ใต้ตึกแล้วนะเขาก็บอกว่าโอเคงั้นอยู่เข้าลิฟต์มาแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นมาเลยเดี๋ยวฉันกดรับอยู่เองซึ่งตอนนั้นผมต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเป็นการนัดเจอชาวต่างชาติครั้งแรกของผมและผมไม่เคยมาไกลขนาดนี้นะครับจากจังหวัดหมายถึงว่ามาคนเดียวนะครับคือเป็นการมาคนเดียวที่ไกลที่สุดในชีวิตของผมแล้วเราก็รู้สึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ได้เพราะมันไม่ใช่ถิ่นของเราไงครับคือเราจะรู้สึกทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นว่าจะได้เจอคนที่เราคุยมาตลอดหลายเดือนเราพร้อมกับว่าเราจะรู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับผมเพราะปกติจะเห็นกันแค่ในรูปถ้าพอ ลิฟต์มันมาจอดณชั้นนั้น ต้องบอกว่าเป็นชั้นที่สูงพอสมควรนะครับ ตึกนั้นประมาณ 30 ชั้น อีตาจรน่ะอยู่เกือบชั้นสูงสุดครับราวๆ25 ได้ครับ ผมคาดว่านะ เพราะว่ามันสูงมากจริง พอลิฟต์จอดอยู่ตรงหน้าชั้นตรงนั้นลิฟต์เปิดประตูขึ้นมา ผมก็เดินตามหาเลขห้องที่อิตาจรได้บอกเอาไว้ใช่ไหมครับ พอไปถึงหน้าห้องผมเคาะประตูครับ วินาทีนั้นหัวใจผมแทบจะวายคือรู้สึกตื่นเต้นใจเต้นตุ้มๆต่อมๆมาก แล้วทีเนี้ยพอจังหวะที่ประตูเปิดออกครับ ความดีใจผมขอแค่ประตูแง้มออกเท่านั้นครับ คือเอาผมนี่คือแทบจะทรุดเลยคือแบบโอ้โห ความดีใจผมนี่คือมันตกไปที่ตะตุ่มแต่ก็ต้องฝืนยิ้มนะครับ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนั่นคือชายแก่ที่อายุมากกว่า 70 ปีนะครับ ซึ่งมันต่างกับในรูปแบบลิบลับนะครับ เพราะว่ารูปโปรไฟล์ที่ผมเห็นเขามาตลอดใน MSN เขาเป็นชายวัยกลางคนอายุราวๆ 40 ครับ แต่ตอนนี้คือโอ้โหมันไม่ใช่มันคนละคน ซึ่งตรงนั้นอ่ะผมตระหนักรู้ได้เลยว่าโอ้โห นี่เป็นการโดนหลอกครั้งยิ่งใหญ่อีกแล้วในชีวิตนี้ แต่ตอนนั้นคือถ้าจะให้หันหลังกลับวิ่งลงไปมันก็ดูไม่ดีนะครับ สถานการณ์มันก็จะดูไม่ดีใช่ไหม ผมก็เลยแกล้งทำเป็นเนียนๆแล้วก็ทักทายเขาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คือตอนนั้นต้องบอกว่าผมยังไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็พอรู้เรื่องแบบ basic ภาษาอังกฤษบ้าง ก็พอใช้แบบงูกับปลาภาษาตลาดนะครับ ก็พอไปได้ถูๆไถๆแล้วทีเนี้ยอีตาจรก็ต้อนรับขับสู้ผมเป็นอย่างดี เขาก็หาที่จัดเก็บกระเป๋าเดินทางของผมไว้ที่ตู้ตรงนั้นตรงนี้รองเท้าเธอไว้ตรงนี้นะ เขาก็แนะนำห้องเขาว่ามีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เธออยากใช้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ ห้องนอนฉันอยู่ตรงนี้ ห้องนั่งเล่นตรงนี้ หลังจากนั้นเขาก็พาผมไปที่ระเบียงเขาครับ เพื่อที่จะไปกินดินเนอร์กันครับผม ผมก็นั่งรอนะครับ คือในใจผมนะอยากจะก้าวขาไปตอนนั้นเลย แต่คือด้วยมารยาทแล้วก็เราไม่อยากให้เสียบรรยากาศนะครับ อยากให้สถานการณ์มันไม่เลวร้ายไปมากกว่านี้ ผมก็เลยนั่งรอกินดินเนอร์ครับ ระหว่างนั่งรอกินดินเนอร์ครับผมก็คิดแผนการต่างๆนานาไปว่าผมจะทำยังไง ทีเนี้ยผมก็เลยปิ๊งขึ้นมาได้แผนการหนึ่งว่า โอ้ตอนนี้มันเป็นงานยี่เป็งของทางภาคเหนือ ซึ่งเชียงใหม่เขาก็จัดเหมือนกันใช่ไหมครับ ยี่เป็งคืออะไรยี่เป็งคืองานลอยกระทงของเชียงใหม่นั่นเองครับซึ่งเป็นงานที่ใหญ่แล้วก็ดังมากๆนะครับที่เชียงใหม่ ผมก็เลยคิดแผนนี้ขึ้นมาได้ว่าโอ้นี่แหละคือแผนทางออกที่จะหนีรอด ผมก็เลยเทคนะครับบอกบอยนะครับว่าตอนเนี้ยเราต้องการให้บอยมารับเราออกจากตึกนี้เดี๋ยวสักพักถ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว เราจะเทคบอกบอยอีกรอบนะ คืออันนี้เป็นข้อความที่ผมเทคบอกบอยครั้งแรกครับผม ดังนั้น ระหว่างนั้นผมพอผมได้ทางออกเสร็จปุ๊บผมก็นั่งรอต่อไปใช่ไหมครับก็นั่งรอว่าเขาจะมาเสิร์ฟอะไร สักพักอีตาจอนี่ก็เอาดินเนอร์มาเสิร์ฟผมครับ แล้วก็วางต่อหน้าผม สิ่งที่ผมเจอก็คือมันเป็นเหมือนซุปสีเขียวๆนะครับ ซึ่งผมตอนนั้นไม่เรียกว่าไม่ชินตาไม่คุ้นตามาก่อนเลยว่ามันคืออาหารอะไร อีตาจอนี่ก็บอกว่าเชียร์เต็มที่เลยครับว่ามันอร่อยนะ เธอลองชิมดูไหม ผมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันคงไม่ใช่ยาพิษหรอกก็เลยลองชิมดูครับ ปรากฏว่ารสชาติมันเค็มมากเลยครับ และสิ่งที่กินเข้าไปมันก็คือถั่วนั่นเองครับ เขาก็เลยว่าอ๋อมันเป็นซุปถั่วเขียวของเขาครับผมก็คือเหมือนอารมณ์เอาถั่วเขียวนะครับมาต้มแล้วก็ใส่เกลือเป็นอาหารสไตล์ healthy จัดๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมเป็นเด็กผมไม่รู้แล้วก็ไม่เคยกินอาหารลักษณะนี้ บอกได้คำเดียวว่ามันไม่อร่อยมากๆสำหรับผมนะครับผมแต่สำหรับคนที่เขากิน healthy เขาอาจจะมองว่ามันอร่อยครับแต่ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กเราชอบกินอาหารที่มีรสชาตินะครับมันก็จะรู้สึกว่าไม่อร่อยมากๆแต่ก็ต้องฝืนกินจนหมดนะครับแล้วก็แซงทำเป็นคุยกับจอนไปเรื่อยๆครับตรงที่ริมระเบียงเขาแล้วเราก็มองวิวเชียงใหม่กันไปแล้วก็แซงคุยกันไปนู่นนี่นั่นจนมาถึงจังหวะที่เหมาะที่ควรผมก็เลยบอกว่าเนี่ยวันเนี้ยมันมีงานยี่เป็งเนี่ยซึ่งฉันเนี่ยอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนฉันก็เลยว่าฉันขอไปเที่ยวกับเพื่อนฉันนะแล้วฉันจะกลับมาก่อนเที่ยงคืนตอนนั้นก็จอนพอได้ยินผมพูดอย่างนั้นก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยพอใจครับผมสังเกตได้จากสีหน้าเขาเลยว่าเขาหงุดหงิดเขาเหมือนอารมณ์ประมาณว่านี่เธอมาไกลขนาดนี้เธอยังจะไปเที่ยวกับเพื่อนเธออีกเหรอเธอมาหาฉันนะแต่ด้วยความที่ผมก็ยืนยันว่าเนี่ยคือฉันอยากมาเที่ยวงานนี้มากเพราะว่ามันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเลยนะฉันขอไปเดี๋ยวก่อนเที่ยงคืนฉันจะกลับมานะจอนก็เลยยอมใจอ่อนครับแล้วก็ยอมให้ผมไปเที่ยวงานยี่เป็งโดยดีครับผมแล้วก็เน้นย้ำว่าเธอต้องรีบกลับมานะเพราะว่าฉันรอเธออยู่ ก่อนจะจากผมไปจากประตูจอนก็มีการกอดผมไปทีนึงครับแล้วก็แบบแสดงความรักครับว่าฉันรอเธออยู่ตรงนี้นะรีบกลับมานะประมาณนี้ครับเมื่อผมก้าวออกจากประตูผมก็ได้เทคหาบอยครับผมว่าตอนนี้เราอ่ะอยากให้บอยมารับเรานะที่ตึกเดิมที่บอยมาส่งเราเพราะว่าตอนนี้เราต้องการออกจากที่นี่แล้วบอยก็พาเราไปเที่ยวงานยี่เป็งเพราะเราต้องการออกจากที่นี่ พอบอยได้ยินอย่างนั้นก็เหมือนบอย standby รอผมอยู่แล้วบอยก็มาทันทีนะครับภายใน30นาทีบอยก็มาถึงที่ตึกที่อยู่แล้วหลังจากนั้นนะครับบอยก็ถามว่าเราจะทำยังไงต่อจากนี้ผมก็เลยบอกว่าทำยังไงได้ที่จะไม่เข้าไปในตึกนี้อีกเพราะว่าคือเราโดนหลอกมาคือเขาไม่ใช่หนุ่มวัยกลางคนแบบที่เขาโชว์เราในรูปเขาเป็นคนแก่ที่วัยมากกว่า70ซึ่งตอนนี้เราไม่อยากกลับเข้าไปตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่ข้างนอกได้นานที่สุดผมก็เลยชวนบอยครับว่าไปงานยี่เป็งกันไหมเพราะว่าช่วงนี้เป็นงานยี่เป็งบอยก็เลยโอเคขันอาสาว่างั้นเดี๋ยวเราพาไปก็ได้เพราะว่าเราก็เริ่มคุ้นชินกับที่เชียงใหม่อยู่แล้วคืนนั้นเราก็ไปเที่ยวงานยี่เป็งกันครับบอยก็พาผมไปเดินสะพานครับผมจำไม่ได้ว่าสะพานอะไรที่เชียงใหม่ที่เขามีการลอยโคมลอยกระทงกันนะครับซึ่งสวยมากครับแล้วทีเนี้ยบอยก็พาไปกินนะครับไส้ย่างไปกินไส้อั่วไปกินหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่เคยกินมาก่อนตอนที่อยู่อีสานนะครับซึ่งคืนนั้นก็เรียกว่าทั้งมีความสนุกปนกับความกังวลนะครับว่าอีตาจรเนี่ยจะมาตามผมไหมเขาจะตามรังควานผมไหมแล้วผมจะกลับเข้าไปเอาของผมที่อยู่ในห้องเขายังไงก็จะมีความทั้งสนุกด้วยแล้วก็คิดไปตลอดนะครับว่าจะทำยังไงกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและระหว่างนั้นเองที่เราเที่ยวกันไปเรื่อยๆนะครับผ่านไปหลังเที่ยงคืนตามสัญญาครับอีตาจรก็โทรตามเลยครับทีเนี้ยโทรตามผมก็ไม่รับสิครับ เทคตามผมก็ไม่ตอบครับคือต้องบอกว่าเขาโทรตามหลายสายมากแล้วก็ส่งข้อความหลายสายมากแล้วผมก็เงียบไปเลยแล้วก็บอกบอยอย่างเดียวว่าคือตอนนี้เราจะทำไงก็ได้ให้มันถึงเช้าตรู่ตอนเช้าเราถึงจะเข้าไปเอากระเป๋าแล้วก็กลับบ้านทันทีซึ่งมันก็เป็นระยะเวลาอีกหลายชั่วโมงครับกว่าจะถึงเช้าแล้วบอยทำไงบอยก็ต้องพาผมตะเวนรอบเชียงใหม่ครับเขาก็พาผมขับมอไซค์เล่นแล้วก็ตรงไหนที่สามารถจอดนั่งคุยกันได้เราก็จะจอดนั่งคุยกันครับ เพื่อที่จะฆ่าเวลาให้มันไปถึงเช้าเร็วที่สุดครับเราก็ทำอย่างนั้นจนเวลาล่วงมาถึงประมาณช่วงตี 5ครับก็เลยตัดสินใจว่าโอเคตอนนี้น่าจะเป็นเวลาที่สมควรที่เราจะไปเอากระเป๋าแล้วล่ะเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นบอยก็ไปส่งเราที่ตึกนั้นแล้วก็รอเราก่อนเพื่อที่ให้เราเอากระเป๋าแล้วก็พาเราไปส่งที่บขส.แล้วกันบอยก็ตอบตกลงโอเคครับผม พอผมไปจนถึงที่ข้างล่างตึกใช่ไหมครับผมก็ได้มีการเทคไปบอกนะครับอีตาจรว่าตอนนี้ฉันอยู่ข้างล่างตึกนะเธอช่วยกดลิฟต์รับฉันได้ไหมเดี๋ยวฉันขึ้นไปหาอยู่นะอะไรเงี้ยโอ้โห อีตาจรนะครับบอกว่าโอเคตอนที่อยู่ใน ข้อความอีตาจรนี่คือบอกโอเคนะครับคือเหมือนเขารอเราอยู่ครับผมก็เลยขึ้นไปแบบกล้าๆกลัวๆแต่คือของก็อยากได้ใช่ไหมครับก็ต้องขึ้นไปเอาพอจังหวะที่ขึ้นไปเอาเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหเดินเข้าไปลิฟต์เปิดเดินเข้าไปหาเขาที่หน้าห้องโอ้โหขานี่สั่นคือแบบรู้สึกกลัวเกรงไปหมดถึงเขาจะแก่แต่เรารู้สึกกลัวว่ามันเป็นที่ของเขานะครับเขาจะสามารถทำอะไรกับเราก็ได้เหมือนเราเป็นคนมาบุกรุกอะครับพอถึงจังหวะที่ผมเคาะประตูห้องอีตาจรเปิดห้องออกมาครับผมตกใจหนักกว่าเดิมอีกสิ่งที่ผมเจอคืออะไรรู้ไหมครับคืออีตาจรไม่ใส่เสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวครับคือมันยานตรงเตงข้างหน้าผมมันยานจริงๆนะครับคือยานตั้งแต่แบบแขนนมพุงไปถึงไอ้นั่นเขาครับซึ่งมันใหญ่มากสไตล์ฝรั่งครับคือ ผมมองไปที่เขาประมาณผมมองว่าไม่ถึง3วินะครับแต่คือผมเห็นทุกสรีระเขาแล้วแล้วผมก็เบือนหน้าหนีแล้วก็รีบบึ่งไปตรงที่กระเป๋าที่ผมเก็บเอาไว้ครับอีตาจอนี้ด่าผมยับนะครับทั้งด่าทั้งบ่นทั้งฟักทั้งอะไรคือมันเยอะมากผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าตอนนั้นภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้ดีมากใช่ไหมครับคือฟังไม่รู้เรื่องเอาจริงคือก็ปล่อยให้ไออีตาจรด่าตลอดทางที่ผมเก็บกระเป๋าอยู่แต่เขาก็ไม่ทำอะไรมากกว่านั้นนะครับคือเขาด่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 าผมก็รีบเก็บแต่ในใจก็เสียวนะเสียวว่าเขาจะเอาอะไรมาทุบหัวหรือเปล่าวะ ก็มีแอบเสียวอยู่หลังจากนั้นพอเก็บกระเป๋าเสร็จปุ๊บผมก็รีบหิ้วกระเป๋าเดินออกจากตึกแล้วก็ลงลิฟต์ลงมาหาบอยทันทีเลยครับ <laughs> คือตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โอ้โหแบบทั้งกลัวทั้งหวาดเสียวทั้งแบบคือทุกอารมณ์อะครับมันมาตอนนั้นพอลงมาถึงข้างล่างได้ก็บอกว่าบอยรีบไปตอนนี้เลยคือเราอยากกลับบ้านตอนนี้เราทนอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้วคืออารมณ์ทุกอย่างมันมาหมดแล้วครับแล้วหลังจากนั้นก็นั่นแหละครับให้บอยครับไปส่งที่บขส.
ถึงบขสก็เช้าแล้วครับราว6 โมงแล้วแล้วบอยก็เราก็ล่ำลากันบอยก็ฝาก take care ดูแลตัวเองด้วยเพราะว่านั่งรถบัสกว่าจะถึงจังหวัดมันก็อีกหลายชั่วโมงครับแล้วทางภาคเหนือก็ค่อนข้างอันตรายอยู่แล้วว่าโค้งมันเยอะครับบอยก็ดูแลตัวเองด้วยผมก็ได้มีแต่แบบขอบคุณบอยแล้วก็ขอบคุณมากๆเพราะว่าบอยเป็นคนที่แบบช่วย support ชีวิตผมในครั้งนี้เพราะว่าถ้าไม่มีบอยอ่ะผมคิดไม่ออกเลยว่าผมจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไงอะครับผมคือตอนนั้นสมัยก่อน Uber มันก็ไม่มีใช่ไหมครับจะมาเรียก Grab มันก็ไม่มีใช่ไหมครับคือต้องอาศัยว่าเนี่ยมันมีเพื่อนที่มันคอยดีนะที่ผมแบบว่ามีแผน2เอาไว้ไม่งั้นนี่ผมแย่เลยครับผมครับแล้วประสบการณ์นี้เองก็เลยทำให้ผมรู้ว่านะครับโลกแห่งความเป็นจริงอะครับมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเห็นเสมอไปนะครับเพราะบางทีการที่เราทำตัวใส่ซื่อกับโลกมากเกินไปนะครับแต่โลกเองก็ไม่ได้ใส่ซื่อกับเราตลอดไปครับดังนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรหรือเชื่ออะไรลงไปนะครับเราควรจะศึกษาวิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะครับเพราะเรื่องบางเรื่องเมื่อทำลงไปแล้วมันผิดพลาดไปแล้วมันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้นะครับแต่เรื่องนี้ผมโชคดีหน่อยที่มีเพื่อนที่ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนผมเป็นอย่างดีอย่างบอยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมโชคดีมากๆเลยทีเดียว ครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องสนุกๆจากผมอีกเรื่องนึงนะครับซึ่งเป็นประสบการณ์นัดเจอฝรั่งครั้งแรกนะครับเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นเร้าใจสำหรับผมมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับประสบการณ์เสียวๆซนๆแบบนี้อีกก็นะครับอย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กด Subscribe เอาไว้และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ให้มันแจ้งเตือนเวลาผมมีคลิปสนุกๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะครับหรือว่าใครต้องการที่จะ support ช่องก็สามารถกด Big Thanks หรือว่าจะเลี้ยงกาแฟผมก็สามารถโอนผ่านบัญชีด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เองผมเชนช่อง G Label ก็มีเพียงแค่นี้ครับบาย